ลงนามแต่งตั้งบริษัทจัดการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพพนักงาน PEA เมื่อปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมา นายสมชัยจรุงธนกิจ รองผู้ว่าการพัฒนาองค์กร PEA ในฐานะประธานคณะกรรมการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพพนักงาน PEA เป็นประธานในพิธีลงนามสัญญาแต่งตั้ง บริษัทจัดการ และสัญญาแต่งตั้งนายทะเบียนสมาชิก ของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพพนักงาน PEA ซึ่งจดทะเบียนแล้วโดยลงนามแต่งตั้งบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน หรือบลจ.ห้าแห่ง คือบลจ. เอ็ม เอฟ ซี กรุงไทย กสิกรไทย บัวหลวง และไทยพาณิชย์ ทั้งนี้กองทุนสำรองเลี้ยงชีพพนักงาน PEA เป็นกองทุนที่ได้รับรางวัล Best of the Best Awards ที่มอบให้กับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพในเอเชียที่มีการพัฒนาและประสบความสำเร็จการแต่งตั้งบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพพนักงาน PEA ในครั้งนี้ นับเป็นอีกก้าวหนึ่งของการบริหารกองทุนให้มีประสิทธิภาพ